นี่นะคะหลังจากที่เราทำสีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาเชื่อมพันธะบนผมนะคะด้วย ยู จี Plex นะคะ เพื่อสร้างพันธะผมให้แข็งแรงขึ้นนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะบำรุงด้วยตัวเบอร์สองแล้วก็เบอร์สามนะจ๊ะ ทำให้ผมแข็งแรงแล้วก็ทำทรีทเมนต์อีกหนึ่งรอบค่ะ นะคะหลังจากที่เราทิ้ง ยู จี Plex ได้นะคะ สิบ นาทีแล้วเราก็จะมาต่อด้วย Fortifier นะคะ เบอร์สอง เบอร์นี้นะคะ ทิ้งไว้อีก สิบ นาทีนะจ๊ะ จะช่วยให้ผมแข็งแรงมากๆเลยค่ะ ค่ะ ตัวนี้นะคะ คุณพี่นินมันจะเป็นตัวเชื่อมพันธะบนผมให้แข็งแรงขึ้น ตัวนี้นะคะมันจะไม่นิ่ม แต่ว่ามันจะทำให้ผมแข็งแรงนะคะ โอ้ยเลิศค่ะ อ่า นี้นะคะเราก็จะขั้นตอนที่สามแล้วนะคะ ตัวนี้เบอร์สามเราจะไม่ล้างเบอร์เก่าออกนะคะ เราก็จะผสมกันไปเลย แล้วเราก็จะค่อยสระผมออก แล้วก็นวดทรีทเมนต์อีกทีหนึ่งนะคะ ในขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ บำรุงทรีทเมนต์นะคะ เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับเส้นผม